สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ วันนี้เรามาในหัวข้อ อยู่กรุงเทพได้อะไรบ้างนะครับ จากมุมมองของอดิศรแฟมิลี่นะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันในคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่ครับนะฮะ วันนี้นะครับมาในธีมเสื้อสีน้ำเงินนะครับ นะน้ำเงินน้ำเงินนะครับ น้ำเงินดอลลาร์มาเยอะๆนะ นะก็อยู่ระหว่างการปรับตัวนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับนะช่วงนี้ก็ระหว่างที่ คุณครูไปทำงานนะครับแอดก็จะมีเวลา นั่งเล่นพักผ่อนอ่านหนังสือนะครับรวมถึง ซักผ้านะครับนะเป็นพ่อบ้านนะดูแลบ้าน ดูแลห้องนะครับนะ บางวันก็ทำความสะอาดห้องบางวันก็ซักผ้านะครับก็จะอาศัย ทุกวันศุกร์นะครับผมจะเคลียร์ เอาเสื้อผ้าไปซักทุกวันศุกร์เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ ไม่หวงลิขสิทธิ์นะครับไม่หวงนะครับนะ คือ มีวิธีการคิดแบบนี้นะครับ เรามีเวลาเจ็ดวันเท่ากันเจ็ดวันนะครับสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวันเท่ากันส่วนใหญ่ซักผ้าวันไหนกันนะครับ ซักผ้าวันไหนกัน โดยหลักการนี้นะครับผมใช้มาตั้งแต่ตอนที่ผมทำงานนะครับทำงานที่มหาลัยนะครับก็คือ เรามี วันทำงานก็คือห้าวัน มีวันหยุดสองวัน แต่ถ้าสัปดาห์ไหนที่ มีกิจกรรม ก็ไม่ได้หยุดเลยเจ็ดวันเนี่ยนะครับมีกิจกรรมก็คือเสาร์อาทิตย์ก็คือไม่ได้หยุดก็ไปทำงานนะครับแต่วันโดยปกติถ้ามีวันหยุดนะครับโดยปกติ ทำงานห้าวันนะครับเสื้อผ้านี่ก็คือใส่ชุดทำงานนะครับ จะมี วันหยุดสองวันเนี่ยคนส่วนใหญ่บางคนก็จะพักผ่อนอยู่บ้านบางคนเขาก็ไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ นะหรือจะนอนตื่นสายหรือจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้เสาร์อาทิตย์มีวันหยุดฉะนั้น ผมจะใช้ วันที่เป็นวันปกตินะครับ ก็คือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับ ทุกเย็นวันศุกร์หลังจากกลับมาจากที่ทำงานผมก็จะซักผ้า ซักในช่วงตอนเย็นนะครับ ซักผ้าเสร็จปุ๊บตากนะครับนะ เสาร์อาทิตย์ ไม่ต้องทำอะไรอยากไปเที่ยวไปกลับมา กลับมา เก็บผ้าในช่วงช่วงเย็นช่วงช่วงบ่ายปกติถ้าเราตากผ้าตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยถ้าเราตื่นสายประมาณเที่ยงเนี่ยเสื้อผ้าก็แห้งแล้วครับ นะ ข้อดีก็คือ ไม่ต้องตื่นรีบตื่นแต่เช้าเพราะเราซักไว้แล้วนะครับตอนเช้าวัน เช้าวัน วันวันวันเสาร์ต้องพูดว่าวันเสาร์ วันเสาร์ในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ โดยปกติก็เสื้อผ้าก็จะแห้งแล้วก็ประมาณดีสุดก็ประมาณบ่ายสาม เสื้อผ้าก็จะแห้งหมดก็เก็บนะครับ ถ้ามีเสื้อผ้าเยอะมันก็จะ เขาเรียกอะไรมีช่องน้อยนะครับ แต่ถ้าเรา เราตากผ้าเราเรากว้างแล้วก็มีช่องที่แดดสามารถส่องถึงเนี่ยมันก็จะแห้งเร็ว ฉะนั้นทุกวันศุกร์ เย็นวันศุกร์ นะครับ จะซักผ้า เป็นแบบนี้มาหลายสิบปีแล้ว แล้วก็ยังเป็นอยู่รวมถึงตอนนี้ที่มาที่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ ก็ เนื่องจากว่าพื้นที่จำกัดด้วยไม่มีพื้นที่ที่จะ เอาผ้ามาซักมาตากนะครับ ห้องก็ห้องแคบๆนะครับ ห้องน้อยๆนะครับ มาเช่าเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่แบบนี้นะไม่สะดวกในการซักผ้าตากผ้า ก็เอาไปซักเอาไปหยอดตู้เลยนะครับ ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อยากไปไหนไปเลยนะครับ ช่วงนี้ งานของผมเนี่ยก็คือฟรีแลนซ์นะครับ ยังไม่มีงานทำนะก็ทำ YouTube ทำอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ในอนาคตถ้ามี น้องนุกเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะก็จะ อาจจะหางานทำแถวนี้ แต่ว่า YouTube ก็จะไม่ทิ้งนะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำเสริมกันไป มีเวลาก็ทำนะครับ อาจจะไลฟ์สดหรือทำคลิป เล็กๆน้อยๆรีวิวนะครับ ถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวก็ ทำคลิป ให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกัน แต่ว่า กิจกรรมช่วงนี้ก็คือ ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหาเวลากลับบ้านไปมีธุระจะต้องกลับไปทำภารกิจที่บ้านอยู่นะครับ ซึ่ง คาดว่าปลายเดือนนี้นะครับ ปลายเดือนนี้ ซึ่งมีวันหยุดอยู่สามวันเนี่ยนะครับ ก็ว่ากะว่าจะกลับบ้านนะครับ คิดถึงหมา คิดถึงบ้านนะครับ อยากกลับไปทำความสะอาดบ้านนะครับ เป็นคนที่ ไม่ชอบให้บ้านรกนะครับ ทำความสะอาดบ้าน ต้นไม้ใบหญ้าพ่อแม่พ่อดูให้นะครับ หมาพ่อดูให้นะช่วงนี้นะครับ แต่ว่าบ้านเนี่ย แกคงไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับ เพราะว่าพ่อแกงานเยอะนะครับ มีผมเนี่ย ต้องต้องได้กลับไปทำเองนะครับ ในอนาคตนี่ก็ มาอยู่ไกลบ้านมันก็เป็นห่วงบ้านเนาะ ส่องดูทุกวันนะครับ พ่อก็ไปนอนเฝ้าให้นะครับ กิจกรรม ที่มาที่นี่เนี่ยก็คือแบบ มันมาอยู่ในเมืองกรุงนี่คือมันไม่สบายมันไม่สบายเหมือนบ้านเรานะ ต้องบอก เอฟ ซี ตรงๆ ถามว่าไอ้ซอนนุกกี้เป็นไงบ้างสบายดีไหม นะครับ อ่ามันก็สบายในระดับหนึ่งนะครับ แต่มันก็ไม่ค่อยสบายนะครับ งงไหม คือถามว่ามันสบายไหมมันมันมันไม่สบายเหมือนอยู่บ้านครับต้องบอกแบบนี้ มัน มันมีหน้าที่ที่รับผิดชอบนะครับก็คือ ของน้องนุกเขาก็เป็นข้าราชการนะครับนะก็มี หน้าที่การงานตำแหน่งที่ต้องดูแลต้องดูแล เด็ก นะครับต้องดูแลเด็กโดยเฉพาะน้องๆเด็กพิเศษนะครับก็ต้องดูแล นะครับ ก็คือการกินการอยู่ก็ไม่ค่อยเป็นเวลาครับนะครับช่วงนี้อยู่ระหว่างการปรับตัวนะครับค่อนข้าง ปกติน้องนุ๊กจะไม่ค่อยกินข้าวเช้านะครับแต่พอมาทำงานเนี่ยถ้าไม่กินสายๆมาก็จะหิวนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยตื่นเช้ากินข้าวเช้าเช้าเที่ยงเย็นกินข้าวสามคาบนะครับ การปรับตัวตอนนี้ถามว่าผมปรับได้ไหมนะครับตอนนี้ ในส่วนของผมเนี่ยผมผมว่าผมก็ปรับได้ในระดับหนึ่งแต่ว่ามันยังฝืนกับความรู้สึกของตัวเองอยู่คือคนที่มันเคยอยู่สบายๆนะครับ แล้วพอมันต้องมาอยู่ในพื้นที่แออัดจำกัดนะครับ มันรู้สึกอึดอัด ความรู้สึกของตัวเองมันคือแบบอึดอัดอึดอัดแบบ อืมทำไมรถติดอะไรประมาณนี้นึกออกไหม ซอยแคบจัง ขี่รถเออเมื่อไหร่จะถึงอืม ไอ้แล้วก็ มันแบบเห็นอะไรก็มันก็ขวางหูขวางตานะครับแบบว่า จอดรถนะไม่เป็นที่เป็นทางบางทีนะครับขี่รถไปแต่ก็พยายามที่จะข่มใจตัวเองไว้ว่า เรามาอยู่ในพื้นที่ของเขา เรามาอยู่ในพื้นที่ของไม่ใช่บ้านเรา ที่นี้ไม่ใช่บ้านเรานะครับ ไม่ใช่บ้านของเราเราไม่สามารถที่จะไป ควบคุมคนอื่นได้นะครับกฎหมายบ้านเมืองมีอยู่ แล้วก็ ให้ผู้บริหารบ้านเมืองเข้าไปดูแลแล้วกันนะครับตามตอกซอกซอยนะครับ ปัญหารถติดเกิดจากอะไรเกิดจากคนนี่แหละนะครับบางทีก็มักง่ายนะครับ มักง่ายบางทีอยากจะจอดรถก็จอดไฟเลี้ยวไม่เปิดนะครับอยากจอดก็จอดเลยนะครับ บางทีเกิดอุบัติเหตุ บางที ทางแคบ นะครับ อยู่ในกรุงเทพนี่คือปัญหาทางแคบทำให้รถติด จอดรถไม่เป็นที่เป็นทางนะครับนะ แล้วก็ เกิดอุบัติเหตุนะครับการวางของสิ่งของที่อยู่ข้างทางเนี่ยเกะกะนะครับมันเป็นแล้วก็ที่เห็นเขาโพสต์กันอยู่ใน เพจในอะไรคือมันจะมี เขาจะมีคล้ายๆกับนักข่าวพลเมืองนะครับ อยู่ใน TikTok นะครับเขาก็จะรายงานกันว่าเขตนี้ นะครับ นี่ว่าคือบ้านของตัวเองปลูกต้นไม้พอปลูกต้นไม้แล้วปลูกล้ำออกมาตรงทางเท้าแล้วก็ขวางทาง เข้าออกของ คนที่เดินไปเดินมานะครับ ขวางทางเท้านะครับเขาก็จะ แฮชแท็กว่าเรื่องนี้ต้องถึงผู้ว่านะครับประมาณนี้นะครับ มีเขต เขตอะไรนะใน TikTok ตอนนี้กำลังดังมากแบบว่าเขา จัดการหมดเลยนะครับเขาส่งเทศกิจไปจัดการพวก กั๊กที่จอดรถวางของ อ่าหน้า หน้าฟุตบาทนะครับเขาขนขึ้นรถให้หมดเลยนะครับไอ้พวกกลวยนะครับพวกหัวกลวยที่ชอบเอามาขวางกั๊กที่จอดรถโซ่แล้วก็ไอ้ตัวบันไดที่เอาไว้แบบว่า อ่าเพื่อที่จะเอารถเข้าบ้านนะครับที่ชอบเอามาวางไว้ตามฟุตบาทนะเขายกขึ้นรถเลย ก็คือ คุณวางของเกะกะทางเท้านะครับมันไม่ใช่ที่ของคุณมันเป็นหน้าบ้านคุณก็จริงอยู่แต่มันเป็นพื้นที่สาธารณะ นะครับ การที่ คนประชาชนมีสิทธิ์ใช้นะครับแต่ว่า อันนี้ก็ต้องละไว้นิดนึงว่า ก็จะต้องจอด ไม่จอดขวางทางเข้าออกหน้าบ้านเขาด้วยนะครับเพราะว่าบางทีทุกคนก็มีภาระที่จะต้องเดินทาง นะครับก็ ถ้าจะถ้าจำเป็นจริงๆก็ต้องบอกเจ้าของเขาว่าขอจอดแป๊บนึงลงไปทำธุระนะครับโดยที่มีอาจจะมีคนอยู่ที่รถนะครับไม่ได้จอดทิ้งไว้แบบว่าขวางเลยอาจจะคนหนึ่งลงไปทำธุระอีกคนหนึ่งพร้อมที่จะขยับรถนะครับอันนี้ในในกรณีที่ มีเหตุและจำเป็นนะครับที่บอกว่ามันหาที่จอดไม่ได้จริงๆอ่ะมันต้องจอดหน้าบ้านคุณก็ต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านเขานะครับซึ่ง ผมมาอยู่กรุงเทพเนี่ย บางทีมันไม่มีที่จอดจริงๆอ่ะผมก็จำเป็นจะต้องขอนะครับผมก็ขอจอดหน่อยนะครับแป๊บนึงเดี๋ยว ให้ น้องนกลงไปทำธุระแล้วผมก็อยู่ที่รถรอถ้าเขาจะเข้าจะออกแล้วก็เลื่อนรถแล้วก็กลับมาจอดจนกว่าจะทำธุระเสร็จนะครับแล้วก็ ออกไปนะครับทุกคนไม่ได้อยากจะสร้างปัญหาหรอกแต่ว่าบางทีด้วยสภาวะ การจราจรที่กรุงเทพมันก็เป็นเหตุที่จะต้องให้จอดขวางนะครับ แล้วก็ รถนะครับรถลารถเก่าๆอะครับที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย ชอบเอาไปจอดใต้สะพานกันเยอะมากเลยนะครับไม่รู้ว่า จะเก็บไว้ทำไมนะครับบางทีมัน มันเป็นรถเก่าที่มันใช้งานมันเก่ามาก แล้วก็มันชำรุดผุพัง ไม่ เหมือนไม่เอาไปซ่อมหรือไม่เอาไปขายนะครับแต่ว่าเอามาจอดใต้สะพานนะเยอะมากเลยนะครับหรือว่าอาจจะเป็นรถที่ใช้งานอยู่ จริง แต่ว่ายึดใต้สะพานนะยึดใต้สะพานเป็นที่จอดรถของตัวเองเยอะมากนะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบว่า ต้องเข้ามาดูเองนะครับว่าผมพูดจริงหรือเปล่านะฮะ จริงไม่จริงคุณต้องมาดูเองนะครับส่วนส่วนสิ่งที่ผมเห็นก็คือผมเห็นแบบนี้นะครับแต่ในอีกมุมมองหนึ่งไม่รู้ครับไม่รู้ว่า เขาไม่มีบ้านอยู่หรือเปล่านะครับชอบเอารถไปจอดใต้สะพานนะครับ เยอะมากนะครับหรือว่าหรือว่าอาศัยใต้สะพานเป็นบ้านนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนาะ ผมว่าตามตามซอยแคบซอยตันนะครับ สำนักงานเขตทุกเขตของกรุงเทพมหานครนะควรที่จะส่งเทศกิจไปจัดการให้หมดเลยนะครับไปเข้าทุกตรอกทุกซอยเอากล้องไปด้วย ถ่ายไลฟ์สดไปเลยนะครับเขตแต่ละเขตนะครับ ลงพื้นที่ปุ๊บทำผลงานให้ประชาชนดูเหมือนผู้ว่าท่านไปวิ่งออกกำลังกายท่านไลฟ์สดเลยเจอปัญหาอะไรอะไรนะนะครับจะได้ เป็นการสื่อสารออกไปผ่านโลกออนไลน์ว่าลงไปแก้ปัญหาแล้วแล้วเจอคนกระทำความผิดแบบนี้แบบนี้นะครับ มันจะได้พูดไม่ออกแล้วก็ ลดปัญหาความขัดแย้ง นะครับเพราะว่าบางทีการที่จอดรถนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้จอดตัวเองแล้วไปกินอีกของอีกเลนหนึ่งเหรอนะครับมันก็ไม่น่าใช่นะครับก็คือ ถ้าคุณกักที่จอดแล้วเพื่อที่คุณจะมาใช้ประโยชน์อีกเลนหนึ่งที่เหลืออยู่ซึ่งมันเป็นของอีกฝั่งหนึ่งมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับ ฉะนั้น พื้นที่สาธารณะก็ควรเป็นพื้นที่สาธารณะใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับใครจะจอดก็ได้นะครับทุกคนจ่ายภาษีเหมือนกัน ฝากไว้ให้คิดนะครับอันนี้ก็บ่นๆนิดนึงนะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่กับอดิศรแฟมิลี่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็นี่ครับ เอาเสื้อองค์พ่อปู่มาโชว์นะครับเสื้อสีน้ำเงินนะครับใครสนใจสั่งซื้อสินค้าได้นะครับ ก็โทรสอบถามรายละเอียดที่ศูนย์เก้าสอง เจ็ดเก้าสี่ เจ็ดห้าสองหก หรือ แอท ที พี Skin Official นะครับผม สั่งเลยนะครับในนามช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับนะอย่าลืมนะฮะ เสื้อมีเจ็ดสีนะครับมีอยู่ด้วยกันเจ็ดสีนะครับเสื้อคอกลม เสื้อคอปกมีสีขาวนะครับแล้วก็มีแขนสั้นแขนยาวด้วยนะครับก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ สั่งกันได้ อย่าลืมอดิศรแล้วกันนะครับโทรไปนะฮะ